สวัสดีครับแฟนๆ Superbike ครับก็ตอนนี้เราอยู่กันในงาน Under the Wrap นะครับก็เป็นการทดสอบนะครับ All New PCX ตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง เอ พี Honda เนี่ยได้จัดจำหน่ายนะครับต้องบอกเลยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูตัว All New ตัวใหม่แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยนะครับที่จะเข้าไปร่วมทดสอบนะครับตัว All New PCX ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างตามกันมาเลยครับสำหรับการเปิดตัว All New PCX หนึ่งหกศูนย์ นะฮะก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าการทดสอบในครั้งนี้มันเป็นแนวแบบ performance นะครับก็ยังไม่ได้บอกถึงตัวรูปลักษณ์นะครับแล้วก็ตัวสีสักเท่าไหร่ก็มีเห็นแค่เป็นเพียงสีเบาะเท่านั้นนะครับแล้วก็เรามาพูดถึงตัวเทคโนโลยีอีก ตัวสำคัญเลยก็ได้นะครับของตัว PCX หนึ่งหกศูนย์ ก็คือตัวเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี นะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนตัว ฝาสูบนะครับเป็นแบบสี่วาล์วนะครับแล้วก็เป็น single cam นะครับหรือว่าเป็น cam เดี่ยวนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม ตัวเรือนลิ้นเร่งนะครับขยายลูกสูบนะครับทำให้มีกำลังอัดเนี่ยมากขึ้นถึง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับก็ถือว่า แรงขึ้นมากกว่าตัวเก่าอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับตัว PCX นั่นคือมีการปรับเปลี่ยนตัวเบรกหลังนะครับเป็นแบบดิสเบรกนะครับมาจากโรงงานเลยก็ว่าได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งเทคโนโลยีของ ตัว PCX เนี่ย มีการเพิ่มของตัว traction control นะครับ traction control ที่ สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้นะครับก็คือการป้องกันการล้อหมุนของล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับสำหรับในการทดสอบครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการทดสอบแนว performance ล้วนๆเลยนะครับยังไม่มีการบอกถึงตัวไฟหน้าที่ชัดเจนไฟท้ายที่ชัดเจนนะครับมีเพียงเห็นแค่ตัวล้อแม็กนะครับตัวยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับมีระบบดิสเบรกหน้าหลัง ตัวระบบเทคโนโลยีต่างๆรวมไปถึงตัวเรือนไมล์ที่มีการปรับเปลี่ยนที่เป็นแบบ Full Digital นะครับก็มีการ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า รู้สึก feeling ถึงความล้ำสมัยเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว feeling การขับขี่ตัว All New PCX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนี้กันบ้างนะครับก็คือในการขับขี่เนี่ยก็มีการทดสอบกันในที่ศูนย์ safety สุขาภิบาลสามนะครับของทาง Honda เองนะครับตัวผมเองก็ได้ขับขี่ก็ได้ประมาณเกือบยี่สิบรอบนะครับหรือประมาณนั้นผมจำไม่ได้เหมือนกันก็ขี่หลายรอบทั้งตัวไฮบริดแล้วก็ ตัวธรรมดานะครับพูดถึง feeling เครื่องยนต์ของตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี สี่ วาล์วเนี่ย รู้สึกได้ถึงความตอบสนองของของตัวคันเร่งเนี่ยนะครับที่ขับขี่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับตอบตอบสนองดีขึ้นแรงขึ้นนะครับรวมไปถึงตัว หม้อกรองอากาศนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนตัวความจุภายในเนี่ยให้รู้สึกถึงความผสมผสานระหว่างอากาศและน้ำมันเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับคือโดยรวมแล้วโดยรวมแล้วของตัวเครื่องยนต์เนี่ยขี่ได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงตัวระบบเบรกที่เป็นแบบดิสเบรกรวมไปถึงตัว ABS ที่มีอยู่ด้านหน้าเนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยรู้สึกถึงความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็การตอบสนองของตัว ABS หน้าเนี่ยรู้สึกที่จะละเอียดแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ PCX ตัวใหม่เนี่ยเป็นตัว All New เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังจะเลือกซื้อสกูตเตอร์สักคันหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นคันแรกเนี่ยที่จะสามารถขับขี่ได้ในบนท้องถนนในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลือกบอกเลยว่าแจ่มแมวแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราเห็นได้เพียงเท่านี้นะครับในครั้งต่อไปเนี่ยถ้าแกะสติกเกอร์ออกเมื่อไหร่เรามาดูเรื่องตัวรูปโฉมตัวสีเส้นสายต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราพูดถึงตัว performance กันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยมีการยนโฉมกันเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบถ่ายคลิปมาให้ดูทันทีเลยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ